การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่า ยูโรป้า รอบชิงชนะเลิศ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม คู่ระหว่าง เซบีญา พบกับ อินเตอร์ มิลาน เกมสตาร์ทมาได้เพียง สอง นาที ผู้ตัดสิน แดนนี มักสระเอคียลี เป่าจุดโทษให้ อินเตอร์ มิลาน หลัง ดีเอโก้ คาร์ลอส หยิบ และดึง โรเมลู ลูกากู ที่กำลังจะหลุดเดี่ยวไป ลงกองลงในเขตโทษ แล้วเป็น ลูกากู ลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาด ยิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ ห้า เมื่อเข้าสู่นาทีที่ สิบสอง เซบีญาได้ประตูตีเสมอ จากลุค เดอ ยอง จากนั้นไม่นาน เซบีญาได้ประตูพลิกแซงนาที สามสิบสาม จากลุค เดอ ยอง คนเดิม แต่หลังจากนั้น สอง นาทีต่อมา อินเตอร์ มิลาน ตีเสมอ เป็น สองสอง จากโกดิน หลังจากเริ่มต้นครึ่งหลังมา เป็นอินเตอร์ มิลาน ที่เปิดเกมเข้าใส่ แต่ยังไม่ดีพอพลาดโอกาสนำอีกครั้งอย่างน่าเสียดาย พอทำไม่ได้ก็กลายเป็น เซบีญาได้ประตูแซงอีกครั้งนาที เจ็ดสิบสี่ จากดีเอโก้ คาร์ลอส จากนั้นทั้งทำอะไรกันไม่ได้ จบเกม เซบีญา เอาชนะไปด้วยสกอร์ สามสอง คว้าแชมป์ยูฟ่า ยูโรปาลีก เป็นสมัยที่ หก